สวัสดีค่ะ ตาหวานอิสราภา ธวัชภักดี จากค่าย Independent Record ค่ะ เพลงข้างๆที่เพิ่งปล่อยออกไปนะคะ ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sisters นะคะ ตอน Dairy Farmer คู่ของน้ำหนึ่งแล้วก็เนย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงสไตล์ป๊อปนะคะ แล้วก็จะมี อาร์ แอนด์ บี แล้วก็มิวสิคัลผสมเข้ามาเล็กน้อยค่ะ โดยครูเอของเรานะคะ ก็เป็นคนแต่งเพลงนี้ค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็จะสื่อความหมายถึงมิตรภาพที่ดีนะคะ ระหว่างคนสองคนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะขอบคุณเขานะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาเสมอค่ะ เพลงนี้นะคะก็จะฟังแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ ก็ทุกๆคนนะคะ สามารถฟังเพลงนี้นะคะ ผ่านทางสตรีมมิ่งออนไลน์ แล้วก็ผ่านทางคลื่นวิทยุได้เลยนะคะ ฝากเพลงนี้ขึ้นชาร์ตด้วยนะคะ และทุกๆนาทีจากนี้ ฉันจะมีแต่เธอ ข้างๆกาย อยากให้รู้ว่าฉันอุ่นใจแค่ไหน ที่เธอเข้ามา ฝากเพลงข้างๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ